Collect Fulcrum Tokens in Kenjutsu Crossing or Slappy Shores เพื่อนๆจะต้องไปเก็บโทเค็นที่เมือง Kenjutsu Crossing หรือว่า Slappy Shores ก็ได้ ในตัวอย่างนี้ไซก็จะไปที่ Kenjutsu นะคะ เพราะว่ามันใกล้กว่า โทเค็นที่อยู่ตามเมืองที่เราต้องไปเนี่ย มันจะอยู่ไม่ค่อยใกล้กันนะคะ ดังนั้นก็ถ้าเกิดเจอของ move อย่างเช่น อะไรนะฉันนึกไม่ออก ลืมชื่อมัน Shockwave Grenade นะคะ ก็สามารถเก็บแล้วก็ปาเพื่อที่จะไปจุดต่อไปได้ไวๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกด track quest ไว้ มันจะมีตำแหน่งดาวบอกที่แผนที่เลยนะคะ ของซันนี่เหลืออีก 2 อัน แต่ว่าก็อยู่ห่างมากเลยต้องไปทางสะพานและไม่มีของ move ค่ะ ดังนั้นก็จะต้องรีบเดินผ่านสะพาน แต่ว่าเจอคนนะคะ ไม่ใช่คนหรอก บอทก็ยิงๆไปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้พอเนี่ย มันจะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมา ก็อันนี้ตกใจน้ำเงินเนี่ยเป็นการทำโดยที่ track quest ไว้ แต่ว่าถ้าเกิดตกใจสีขาวเนี่ย ก็เป็นการแจ้งเตือนว่ามีของ quest ใกล้ๆเฉยๆนะคะ อันนี้มันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ส่วนตัวแซคิดว่าถ้าเกิดใครทำ quest พวกนี้เนี่ย ก็อยากจะให้กด track quest ไว้ เพราะว่ามันดู quest ง่าย แล้วก็มันจะเห็นสัญลักษณ์บนแผนที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ ดูที่ขวาล่างของ minimap อะค่ะ มันจะมีบอกไว้เลยนะคะว่าเนี่ยแซเก็บไปกี่อันแล้วของ quest อะไรที่เรา track ไว้ ถือว่าเป็นตัวช่วยในการทำ quest ที่ดีมากค่ะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะคะว่าแบบมันก็ต้องเดินไกลนิดนึงนะ โชคดีที่เจอแต่บอทนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเก็บในตาเดียวกันนะคะ เผื่อว่าใครโดนยิงตายแล้วก็ตาต่อไปเนี่ยไปเก็บอีกเมืองหนึ่งที่มันขึ้นในแผนที่ก็ได้ค่ะ